ตัวนี้เป็นผู้ที่ว่ามาจำศีลนะครับ มาจำศีล รำลึกถึงหลวงปู่นะครับ ก็จะมาบวชชีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาวนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นรอบของผู้ที่มาจำศีลรักษาศีลแปด นุ่งขาวห่มขาวอยู่ประจำวัดนี้นะครับ ก็จะมารับ อาหารนะครับ ก็ถือว่า มีผู้มาจำศีล ก็ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ มีวัดป่าอยู่ที่นี่ที่เดียว ก็จะมาหลายหมู่บ้าน
ปนามาเส ปฏิสังกายโยนิโสปินดาปาตังปริเสวามิ
ก็จะรวมตัวกันมานะครับบางคนก็
เทวายาวายานามาตายานามันจนายะนาวิภูสนายะ
ไม่ได้มา
ยาวะเทวะเอมัสสะกายัสสะทิติยายาตนายะ วิสุขลติยาพรหมจริยานุปหายะอิติสุรามันจาเวทนังปริหังสามินวันจาเวทนังนาอุปเตสามิยาตราจามิภวิสติอนวัชตาจาขาตุวิหาโตจาติ
อ่าหลวงพ่อศรีจัดโต๊ะให้แม่ออกนั่งกินอาหารอยู่ข้างนอก สองโต๊ะเด้ออ่า กินแล้วก็ เก็บขยะเรียบร้อยเอาถุงพลาสติกไปทิ้งใส่ถังใส่ถุงดำ ที่เฮ็ดไว้นะหลวงพ่อศรีเฮ็ดไว้แล้ว เมื่อวานหลวงพ่อศรีก็เอาบุญแน่วานนี่ อ่าไม่ออกได้บ่รู้ดอกกินข้าวแล้วก็บ่ถ้วยไปล้างเนาะ ถ้วยสองถ้วยอยู่นี่หลวงพ่อศรีก็บอก อ่าพอออกก็เอาไปล้างนั่นล่ะสงสัยต้องรับผิดชอบตัวเองเนาะ นั่นล่ะต้องเบิ่งว่าเฮ็ดไว้บ่เรียบร้อยเด้อ อ่าทำให้ให้พระเฮ็ดพระก็ได้บุญเด้ หลวงพ่อศรีก็ได้บุญอ่า นั่นล่ะต้องรักษา ทำความสะอาดช่วยกันถุงพลาสติกมันเป็นที่เป็นทาง เก็บหยังดูแลเก็บเรียบร้อยเก็บเก้าอี้ไว้เรียบร้อย